สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับการนำเข้าสินค้านะคะ อย่างดรมิวค่ะก็นำเข้าสินค้าเป็นสินค้าอุตสาหกรรมค่ะ จากประเทศจีนแล้วก็เกาหลีนะคะ อย่างแรกเลยเราต้องรู้ต้นทุนสินค้าเราถึงจะขายสินค้าได้ถูกต้องใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาเราชำระสินค้าเนี่ยเราชำระด้วยเงินต่างประเทศค่ะ ซึ่งของดรมิวจะใช้เป็นเงิน US ดอลลาร์นะคะ ซึ่งก็มีการแกว่งตัวทุกวันนะคะ ก็คือแข็งค่าอ่อนค่าค่ะดรมิวก็จะมีการทำตัวหนึ่งเรียกว่า forward contract กับธนาคารไว้นะคะ แล้วก็เปิดวงเงินไว้ค่ะ ก็ทำการอนุมัติไม่เกิน 1 นาทีเลยค่ะ ก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วในอัตราแลกเปลี่ยนที่เราได้ทำการจองไว้นะคะ ก็เข้าไปที่ to do list ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ to do list เนี้ยก็จะเห็นในเรื่องของตัวอัตราแลกเปลี่ยนเมื่อวานเนี้ยดรมิวจองไว้ที่ 30,000 เหรียญนะคะ ที่ 36.68 บาทต่อเหรียญสหรัฐค่ะ ซึ่งก็จะจองไว้ที่หมดอายุที่ 6 เดือนนะคะ แล้วก็ทำการอนุมัติง่ายๆ นี่เองค่ะ accept นะคะ ยอมรับ task ตัวนี้นะคะ หรืองานตัวนี้ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะก็ไปที่ next ค่ะ แล้วก็จะมี OTP หลังจากใส่ค่า OTP ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เท่านี้ค่ะ เวลาเราจะมีการโอนเงินต่างประเทศ เราก็แจ้งธนาคารว่าเราจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนยอดไหนค่ะ เพราะว่าในตัว to do list ของดรมิวค่ะ มีงานที่จองไว้ทั้งหมดน่ะ 12 ครั้งแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดอายุทั้งนั้นนะคะ